ขออนุญาตครับ
ครับ
ครูยุ่งอยู่ไหมครับ
นิดหน่อยครับหนูมีอะไรป่ะลูก
ครูรู้จักเรื่องแทนแกรมไหมครับ
เรื่องแทนแกม รู้จักครับหนูเข้ามาข้างในก่อน ทำไมลูก
ครูช่วยอธิบายให้ผมฟังครับ
แทนแกรมมันเป็นเรื่องของรูปทรงเรขาคณิตลูกจริงๆมันเป็นเกมที่มาจากประเทศจีนนะครับชื่อคำศัพท์ของมันเนี่ยน่าจะฉี่เฉียงตู นะครับมันเป็นเรื่องของรูปทรงเรขาคณิตลูกนะครับมาจะประกอบด้วยชิ้นส่วนทั้งหมด7ชิ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอารูปทรงเรขาคณิตเนี่ยมาประกอบเป็นรูปตามจินตนาการ ประมาณนี้ลูกพอเข้าใจไหม
เข้าใจนิดหน่อยค่ะ
แสดงว่ายังไม่เข้าใจ ถ้างั้นไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวครูลงไปดูน้องป.1 แป๊บหนึ่งครูอนุญาตให้หนูใช้คอมพิวเตอร์ของครูสืบค้นได้หนูสืบค้นเป็นใช่ไหม
เป็นค่ะ
เป็นห้ามทำคอมครูพังนะ
ค่ะ
โอเคลูกเดี๋ยวครูให้ยืมคอมได้แป๊บหนึ่ง
สูง 7.7 เซนติเมตร หมายเลข 3 รูปสามเหลี่ยมมุมฉากขนาดกลาง 1 ชิ้น ขนาดฐาน 10.5 สูง 5.2 เซนติเมตร หมายเลข 4 และหมายเลข 5 รูปสามเหลี่ยมมุมฉากขนาดเล็ก
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วได้ความรู้เพิ่มเติมไหมลูก โอเคเดี๋ยวครูทำงานต่อก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงครูมีอะไรให้หนูดู ตรงนี้ลูก นี่เดี๋ยวครูมีอะไรให้หนูดู อันนี้เป็นรูปทรงเรขาคณิตเดี๋ยวมาดูตรงนี้ลูก เพราะฉะนั้นเมื่อกี้สืบค้นมาแล้วเดี๋ยวครูให้หนูเอาชิ้นส่วนพวกนี้ลูกมาประกอบเป็นเกมแทนแกรมให้ครูดู ว่ามันแต่ละหนึ่งเกมเนี่ยมันประกอบไปด้วยชิ้นส่วนอะไรบ้างโอเคไหม โอเคลองเริ่มเลยลูก ได้แล้วนี่ได้ยังลูก ได้แล้ว โอเคถูกต้องบรรยายได้ยังครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว โอเค สรุปก็คือจากที่เราสืบค้นมาลูก เกมแทนแกรมจะต้องประกอบด้วยชิ้นส่วนทั้งหมดกี่ชิ้น
7 ชิ้นค่ะ
7 ชิ้นใช่ไหมลูกเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานกี่ชิ้น
สี่เหลี่ยม
1ถูกไหมเป็นสี่สามเหลี่ยมขนาดเล็กกี่รูปลูก ขนาดเล็ก2รูปขนาดกลาง1รูปแล้วก็ขนาดใหญ่2รูปถูกไหมลูกแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน7รูป ตอนนี้ ในกรณีที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านข้างเนี่ยลูกเราใช้ในกรณีที่เราเก็บ ต้องการที่จะเก็บแล้วเราจะประกอบเป็นรูปแบบนี้ ตอนนี้ลูกเมื่อกี้เราเข้าใจเกี่ยวกับส่วนประกอบของแทนแกรมแล้วถูกไหมตอนนี้เราจะเริ่มเข้าสู่เกมของแทนแกรมกันลูกเดี๋ยวครูจะกำหนดโจทย์ให้นักเรียนทำสัตว์หนึ่งอย่างจากแทนแกรมเอาแทนแกรมเนี่ยมาประกอบเป็นรูปสัตว์เป็นหนึ่งอย่าง คิดว่าทำได้ไหม
ได้ค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจ
งั้นโจทย์ที่ครูตั้งให้คือรูปแมว ลองทำดู เริ่มครับ นี่เป็นรูปแมว โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูช่วยเพื่อนสองคนไปลูกไป เมื่อกี้จบไปแล้ว2โจทย์ถูกไหมลูกโจทย์แรกก็คือเอาแทนแกรมมาประกอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านข้างหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับอันที่2เนี่ยเอามา เป็นรูปตามที่ครูกำหนดก็คือรูปอะไรเมื่อกี้นี้ รูปแมวตอนนี้ลูกรูปที่3ให้หนูจินตนาการเอาเองว่าแทนแกรม7ชิ้นเนี่ยทำเป็นรูปอะไรได้ของใครของมัน เริ่มได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยยังลูก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ สรุปว่าแทนแกรมสนุกไหม
สนุก
สนุกเนาะวันนี้เดี๋ยวขอดูของแต่ละคนเนทได้รูปอะไร
ได้รูปฉลามครับ
ยกมือก่อนยกมือก่อน
ฉลามครับ
ทำแทนแกรมออกมาเป็นรูปอะไรลูก เป็นรูปเบญญาเป็นรูปอะไร ฉลาม เป็นรูปอะไร
ฉลาม ค่ะ
ของเบญญาได้เป็นรูปอะไรลูก
ห่านค่ะ
ของปั้น
เต่า
เป็นรูปเต่า ตอนเนี้ยคุณครูถามว่าจากกิจกรรมแทนแกรมอันเนี้ยลูกได้อะไรกันบ้างปันได้อะไรครับ
ได้ความรู้เรื่องแทนแกมครับ
เนทได้อะไรลูก
ได้สมาธิครับ
เป็นการฝึกสมาธิใช่ไหมเป็นยาล่ะ
ได้การทำค่ะ
ได้การทำได้เป็นการลองผิดลองถูกถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเสร็จสิ้นกิจกรรมวันนี้ลูกเดี๋ยวครูขอสรุปความเห็นก่อนนะครับ เรารู้อยู่แล้วสรุปว่ากิจกรรมที่เราทำวันนี้คือเรื่องอะไรลูก
แทนแกม
แทนแกรมซึ่งแทนแกรมเป็นเกมชนิดหนึ่งใช่ไหมที่มาจากประเทศอะไร
ครับ จี
จีนมีชื่อเรียกว่า ฉี
สีเขียว
เฉียวตูถูกไหมลูกในการเล่นลูกจะในการเล่นแทนแกรมเนี่ยมันจะมีรูปเลขาคณิตทั้งหมดกี่รูป
เจ็ดครับ
7รูปนะครับเป็นรูปอะไรบ้าง สี่เหลี่ยมด้านขนาน1รูปถูกไหมสามเหลี่ยมขนาดใหญ่กี่รูป
สอ
2 รูปสามเหลี่ยมขนาดกลางกี่รูป 1 รูปและสามเหลี่ยมขนาดเล็กกี่รูป
ง หนึ่งลูก สองครับ
และอีก1รูปเป็นรูปอะไรสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเพราะฉะนั้นแทนแกรมจะประกอบด้วยชิ้นส่วนจำนวน7รูป ใครมีคำถาม
ไม่มีครับ
ไม่มี ถ้าไม่มีลูกถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราจะจบกิจกรรมมันแค่เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวนักเรียนเก็บอุปกรณ์ชิ้นส่วนเข้ากล่องให้เรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดโต๊ะนักเรียนนะครับแล้วก็ ตรวจสอบความเรียบร้อยของห้องเรียนจริงๆก่อนกลับบ้านโอเค
โอเคค่ะ
โอเคหัวหน้าห้องบอกลูก
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู ปันครับรูปเต่าครับเยี่ยม
เนทครับรูปฉลามครับ
บิวค่ะลูกห่านค่ะ